หนึ่งในกับดักที่บล็อกให้เรามีรูปร่างที่ดีหรือว่าสุขภาพที่ดี อาจจะเพราะคำพูดนี้ที่ฝังอยู่ในความคิดของคุณ แล้วกลายเป็นความเชื่อจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน แล้วทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หรือว่าสุขภาพดีขึ้นได้ จากคำพูดประโยคพวกนี้ค่ะ เช่น ฉันอยากจะผอมจังเลย ฉันอยากจะสุขภาพดี ฉันอยากจะรูปร่างดีจัง คำว่าอยากจะเป็นคำที่ขาดในภาษาทางพลังงาน คำว่าอยากแปลว่าขาด เรายังไม่ได้ และเราไม่มีวันที่จะได้ เพราะเราแค่อยาก แต่เราไม่ได้เป็นสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้แค่คุณเปลี่ยนวิธีพูด วิธีคิดกับตัวเอง โดยการฝึกตัวเองซ้ำๆ แล้วพูดแบบนี้กับตัวเองค่ะ นั่นคือ ฉันตั้งใจเป็นคนหุ่นดีละ ฉันตั้งใจเป็นคนสุขภาพดีละ ฉันตั้งใจเป็นคนรูปร่างดีละ คำว่าตั้งใจของคุณ เซลล์ของคุณ ทุกอนูเซลล์ของคุณค่ะ เขาจะแปลเปลี่ยนอารมณ์นี้นะคะ เป็นสารเคมีตัวดี เป็นสารเคมีที่สามารถที่จะผ่อนคลายร่างกายของคุณ และสลายไขมันในร่างกายของคุณได้ เพราะคุณตั้งใจ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ให้คุณพูดแบบนี้กับตัวเอง เทรนสมองของตัวเองตลอดเวลา แน่นอนว่าแรกๆมันอาจจะดูต้องใช้ความพยายามสักหน่อย แต่พอเส้นสมองของคุณนะคะ เซลล์ประสาทสมองของคุณเขาได้รับการฝึกอย่างสม่ำเสมอ คุณจะกลายเป็นคำพูดนี้สิ่งนี้ และเมื่อสมองของคุณเชื่อว่าคุณมีหุ่นดีได้ เขาจะสลายไขมันออกจากร่างกายของคุณ และแปลเปลี่ยนเป็นคนที่มีหุ่นดี สุขภาพดีควบคู่กันไป เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่คุณแล้วนะคะ ที่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เปลี่ยนแปลงสุขภาพ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ จากวิธีที่คุณคิด และวิธีที่คุณพูด ขอให้คุณโชคดีนะคะ